ปิดประตูแล้วเขาปล่อยหมามา
อยากจะอยากนั่ง
แล้วย่าลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
จะบ้างู
เขาปล่อยหมามาแล้วเราจะไปอยู่ไหน ขวัญ กระต่ายอยู่ไหนขวัญ ขวัญไหนกระต่ายไหนย่าไม่เห็นเลย ขวัญ กระต่ายอยู่ไหนย่าไม่เห็น
อย่าไปย่างเหยียบแล้วลูกมันสิแตก
ไหนอยู่ตรงไหนลูก
นั่นไง
ไหน
นั่นไงไง
โอ้กระต่ายเหรอ สองตัวขี่คอกัน
เอาคุณอาใครมาใครมา
เอานี่อะไรอ่ะเลยใช่อาต่ายไหมนี่ ป้าด เนี่ยก่อนมามือที่แรกพี่น้องกับบ้านแม่น้ำ
ก็ตายเหรอ ไปดูชิ เอาน้อง
ยางซองยางซองกับว่าแม่น้ำ
นี่นี่
แล้วไม่กี่ตัวคะ
ดูนั่นอาตาขี่ก้น
แกขี่ก้นกันเหรอ
ดูนั่นมีกี่ตัว
บ้านมันน้องน้ำร่วมยองยองลงนี่สิแหละ
ว้าวมีปลามันโก้ด้วย เป็นเด็กด้วยเหรอคะ
อันนี้นกอะไร
นกฟลามิงโก้
นกฟลามิงโก้
อย่าลงไปเดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันแตกลูก
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
เป็ด
เป็ดมันร้องยังไง
กาบกาบ
ใช่เหรอ เป็ดมันร้องกาบกาบเหรอคะ อันนี้ดอกนี้ก็สีก็งามดีเขียวๆอันนี้พ่อปุ๋ยพ่อใจมันจะมาขั้วเขียว
ก็งามแบบนี้แหละย่า
มันสีเขียวจะมันสีเขียวดอกมันเป็นสีนั่น เขียวงาม ที่เขาปลูกโอเคเล็กจ้ะ หน้าเงี้ยนอยู่ ข้างบ้านน่ะ ไปทางบนก่อน ไปเบิ่งโต๊ะพี่ โต๊ะจัดใหม่
ถามคุณอาที่ต้นคริสต์มาสอยู่ไหน ดีแล้วมาดูโต๊ะไม่ได้ไปไหน
ไปตูโต๊ะใหม่ก็ดิ
นั่นแหละโลกมันหัว
โอ้ ลมมันพัดเหรอ ลมมันแห้งจริง
ต้นคริสต์มาสอยู่ไหน
นี่ไงอยู่กับคุณย่าเดี๋ยวไปดูสิไปดูซานต้าอยู่บนโต๊ะแล้ว คุณถามไง
ต้าอยู่ไหนอ่ะ เก้าอี้ซานต้า
สวยไหม
สวยเก้าอี้ซานต้าฉันนอนทับหนึ่ง
สวย สวยมากเลยนะ อืม อะไรนะโนทับเหรอ ว่าอะไรนะ
นอนทับ
โนทับ สวย
อีวิวทีละบีละมีบาบีวิว อีวิวทีละบีละมี
ที่สนุกเนาะ มันบ่อยู่ในกรงเนาะ อยู่บ้านมันก็อยู่ในกรงนี่นะ มาพี่มันก็สนุกบิน เหาะเหินเดินอากาศแล่นเอาซะว่าซั่น อยู่บ้านมันบ่มีหม้องไป อยู่นี่ละกวางกระดอกกระเดี่ย เอามาปลูกหยังต้นอยู่ค่ะ แอมว่า มันบ่แม่นผัวว่า ต้นนี้หยังดอกข้อยก็บ่รู้จักคือกัน อืม ลมพัด ลมพัดที่ กำคือกระดิ่งเอก เลย จำคำที่เขาเคย ต้นมัน ไม่กล้าบอก แต่มันไม่ใช่ไม่รู้ว่าต้นอะไร เขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้ลืมชื่อ ก็เรียวสวยด้วยแหละเนาะ